สวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Hungry Shark Evolution กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า Ice Shark นะครับผม จอมพ่นน้ำแข็งแห่งท้องทะเลครับผม แข็งเลยเหรอเซ เออหมายหมายถึงพวกปลาต่างๆอะไรแบบนี้นะ แบบโดนแช่แข็งเออ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะผมมีเลือดอยู่ที่ สามร้อย ครับผม มีความยาวตัวอยู่ที่ เก้าจุดห้า เมตร ดำได้ลึกถึง สามร้อย เมตรครับผม ซึ่งเป็นความลึกที่แบบลึกที่สุดของเกมเกมนี้แล้วนะผม เอาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรนะครับผมเป็น ไปลุยกันเลยได้ เออเดี๋ยว ไหนฉลามผมอะไหน มันอยู่ไหน อ๋อ อื้อหือตัวโคตรเล็กเลยลูก ดูขนาดตัวมัน <laughs> ใหญ่กว่าพวกปลาธรรมดามานิดนึงอะ เออที่จริงก็ไม่นิดนึงหรอกมันก็เยอะอยู่ เป้าหมายก็คือเราจะต้องเลเวลสิบให้ได้ครับผม แล้วเราแล้วผมได้ตั้งกฎแล้วนะ ว่าถ้าเกิดเล่นในเกมเนี้ย แต่ละ part ผมจะกดเกิดได้แค่ครั้งเดียวครับผม ห้ามกดเกิดสองครั้งก็คือตายแล้วก็กดเกิดใหม่หนึ่งครั้ง แล้วถ้าตายอีกก็ห้ามแล้วครับผม นี่คือกฎนะ มาดิมาดิมาดิกินกินกินดิกิน เออ ปาบกิน กิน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  ชวับชวับชวับเวลสามแล้วก็ผมเวลสามเริ่มตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วเออ มาแล้วพ่นพ่นพ่นรัวๆพ่นรัวๆพ่น ทำลายเรือได้ไหมเออทำลายเรือได้ บอกก่อนนะว่าถ้าเกิดคลิปมันสั้นเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะผม ผมไม่ค่อยถนัด เอาทำไมผม level up ทั้งที่ผมไม่ได้กินอะไรเลย คือเวลาน้ำเวลาเราปล่อยน้ำแข็งอย่างนี้ใช่ปะแล้วเวลาน้ำแข็งมันละลายอ่ะ เราได้เลเวลเหรอ อืม งงงงฮะ จึ๊บจึ๊บกิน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  อ่ะเดี๋ยวทำไม ทุกคนดูที่หลอดเลือดผม ทำไมเลือดผมไม่ลดอ่ะ ทั้งที่แบบไม่ได้กินอะไรปกติมันจะเลือดมันจะลดลงเรื่อยๆ แต่อันนี้ไม่ลดเลย อิลูมินาติก ดูดิ อ่ะเดี๋ยวผมอยู่นิ่งๆเลยอ่ะ อ่ะดูนะ เลือดไม่ลด โอเคกว่าจะลดได้ โอ้เหมือนกับฉลามไฟฟ้าหรือเปล่า ฉลามไฟฟ้านี่คือโดนระเบิดดอกแรกคือไม่เจ็บ ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ก็เมื่อออกจากโกลาได้แป๊บหนึ่งมันจะอันนี้ แบบเลือดไม่ลดอะไรแบบนี้หรือเปล่า เอ้ยพวกนี้มี passive ติดตัวเว้ย skill ติดตัวที่ใช้ได้ ใช้ได้เลย มามามาถึงเวลาโกลัดเราเราก็พ่น ปุ๊บ ก็เป็นความสามารถที่ดีครับผม พ่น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  เนี่ยดูนะ อ่ะดูซิมันจะอยู่ได้สักกี่วิเดี๋ยวผมดูตรงเวลาที่มันนับ ประมาณห้าวินาที ก็ดีอยู่นะดีอยู่ แบบเลือดไม่ลดเลยอะ มาเวลแปดแล้วเวลแปด มามามาพ่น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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่า อ่ะฮะได้เพชรเหรอ น่าจะภารกิจเสร็จครับผมแบบให้เก็บกีตาร์อะไรเงี้ยเก็บของตาม map แล้วใครมันเอากีตาร์ลงทะเลวะเนี่ย แถมมาอยู่ตามซอกหินซะด้วย เอ้ยเอ้ยพ่นไปเออ มาดิมาดิเรือดำน้ำหรอไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงแปดปี <laughs> พ่นพ่นไปพ่นไปพ่นไปว้าวสนุกมากเลยพระเจ้าจอร์จมันสนุกมากเลย ว้าย จูบปากกันเลยเว้ยโอ้ย เอ้ยเฮ้ยจะตายเอาจะตายเอากิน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  ลูกฉลามลูกฉลามกินไป ฉลามง่อยๆก็ต้องกินโอ้ยโอ้ย ทำลายเรือสวยเวลเก้าแล้ว อีกแค่เวลเดียวภารกิจเราก็จะสำเร็จแล้วเออ มนุษย์แข็งเลยละเซ่มาถึงตัวแข็งนะตัวแข็ง เฮ้ยผมจำได้ว่านี่อ่าดังขึ้นออเตียส แค้นมากครับคือผมเคยเล่นเจ้าตัวเนี้ยแล้วมันก็แบบมากัดผมตาย คือแค้นมากแค้นสุดๆอ่ะ <laughs> เอ้ยตอนนี้เราเลเวลสิบแล้ว mission complete อยากอยู่ให้ถึงสักสิบนาทีอะไรประมาณนี้ได้ปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า โกลัดสองครั้งรวดครับผมสวย จะได้พ่นรัวๆพ่นรัวๆ มาดิมาดิ อุ้ยแมงกะพรุนตัวเบลเลอร์เลย หมอหมอ กิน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  กินกินกินพ่นพ่นพ่นกินกินกินพ่นพ่นพ่นกินกินกินเอาฉลามขาวสวัสดีเพื่อน กิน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 โอ้โหเมกาโลดอน สกอร์จะสิบล้านแล้ว ชนโกงไปชนโกงไป จระเข้จระเข้ยักษ์มันมา โอ้ย ก็จะไม่ดูแล้วอย่าโดนระเบิดตายเฮ้ยเฮ้ยยื้อไว้เอ้ย ต้องไหวสินาย โอ้ย เสียงเหมือนคนปลดทุกข์อะ โอ้ยโดนระเบิดอยู่นั่นแน่ พ่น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  อยากอยู่ให้ถึงสักสิบนาทีอะ อะไรยี่ห้าอะไรยี่ห้าอะไรยี่ห้า มามามากิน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  ทำไมพวกนักดำน้ำอืมนี่มันแบบไม่มีผู้หญิงบ้างเลยเหรอมีแต่ผู้ชายมาดำน้ำโอ้ยยิงอยู่เลย ไม่โดนหรอก เฮ้ยปลาเพชรสวย โอเคเหลืออีกประมาณสองนาทีกับอีกนิดนึง เฮ้ยกิน หลอดเกตบูทนี่ก็ เหมือนว่าจะให้เยอะกว่าฉลามไฟฟ้าฮะ แต่พลังของฉลามไฟฟ้านี่มันดีกว่าไงคือไอ้ฉลามน้ำแข็งเนี่ยมันจะต้องพ่นแบบ นานๆหน่อยมันถึงจะโดนแช่ แต่ฉลามไฟฟ้านี่คือกดปุ๊บสตาร์ทปั๊บรอบๆเลย ก็ถือว่าสมดุลยุโอ้โหโดนแทงโอ้โหไอ้พวกนี้มันแทงแรงจังเลย เฮ้ยเฮ้ยกิน เอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วโกลัดหน่อยโกลัดหน่อยโกลัดโกลัด เออแมวน้ำเออสวยรอดตาย จระเข้ขอกินหน่อย ฉันอยากกินจระเข้โอ้โหดังเคิร์ดออตเตียสแกคือทำอะไรเว้ยเฮ้อ ไม่มีเมกาโลดอนให้กินเลย มาเป่าปะ เป่า เฮ้ยอีกหนึ่งนาทีประมาณอีกหนึ่งนาที เฮ้ยเอ้ยแล้วขึ้นมาทำไมเนี่ย สวยโกลัด มีฉลามไฟไหมเหรอ นี่ไง มาที่เมกาโลดอน ช่วงโกลัดเนี่ยเถื่อน เป่ารัวๆพ่นรัวๆเดี๋ยวนะเวลาเองเคี้ยวเนี่ยปากมันจะแบบว่าหุบใช่ปะ แล้วมันพ่นออกมาจากทางไหนวะนะ แล้วทำไมน้ำแข็งมันยังพ่นได้อยู่อะ อย่าเอาฟิสิกส์มาใช้กับเกมเลย อ้าว quest สำเร็จ โอเคหาเพชรง่ายดี มามาโอ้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 ยเด็กแว้นเด็กแว้น โอเคเก็บ โอเคสิบนาทีแล้วครับผม สกอร์สามสิบล้านสวยๆไปสวยๆไป ตรงนี้มีอะไรบ้างไหม มีอะไรโอ้โอ้เนซี่เนซี่โอ้ยโอ้ยอย่านะอย่านะอย่านะมีพ่นน้ำแข็งนะโอ้ย โอ้ย บวกบวก <laughs> เข้าไปบวกทำไม เอายังโดนระเบิดอีก จะเข้าไปบวกทำไม เราเราน่าจะหนีเนาะ เลือดมันร้อนอ่ะทำไมอ่ะ ก็เลือดมันร้อนอ่ะ โดนกัดทีเดียวตาย ก็สำหรับ part นี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆอย่าลืมกดติดตาม and share นะผม ถ้าไม่ชอบเลยก็ไม่กดทั้งสิ้นผมโดยเฉยๆก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ bye ตามนั้นคือจบ